我是公平。
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ไก่จะมาสอนเชฟท่องกอไก่ถึงหอนกฮูกนะคะ ดูว่าจะไปรอดหรือไม่รอด ไก่ก็ยังไม่รู้จะท่องจะจำได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้ท่องเลย มันก็อาจจะลืมนะคะ โอเค เริ่มกันเลยเชฟ
สวัสดีครับ
ท่องกอเอ๋ยกอไก่
อนุกาไก่
ขอไข่ในเล้า
ขอไข่ลายน้อง
ขอขวดของเรา
ข้าคุณคงนอนน้อง
คอควายผมเอง
我是公平。
<laughs> คอคนขึงขัง
กูคงคงค้าง
คอละคังข้างขวา
ก็จะกังกังวา
เอององูใจกล้า
นูไรนูใจกว่า
จอจานใช้ดี
ใจเจนดี
ชอชิงตีดัง
สุใจจริงจัง
ชอช้างวิ่งหนี
我上平定
โซโซล่ามตี
โซลาโซดาดี
ชอกระเชอคู่กัน
โซดาสูคากัน
<laughs> ยอผู้หญิงโสภา
ว่า
ยอผู้หญิงโสภา
有不灵说话，
ดอชดาสวมพันธ์
这啥都不帮，
ตอประตักหุนหัน
我在把同行，
ทอสันฐานเข้ามาลอง
这是他卡马龙，
ทอนางบุญโทใจกล้า
这是他做卡卡，
<laughs> เต่าผู้เท่าเดินย่อง
这是他做จับยำ
นอนเนนไม่มอง
รนายแม่ยอง
ดอเด็กต้องนิมนต์
ตัวที่ลมนี้ลงมอง
<laughs> ต่อเต่าหลังตุง
ตัวเจ้าตาบาลังลง
เย้โอเคเรา perfect ทอถุงแบกขน
ตัวเจ้าเจคง
<laughs> ทอทหารอดทน
我在行头中
ทอธงคนนิยม
哦，ตัวตาที่คงยง
ทอธงคนนิยม
เขาจะที่คงจียง
<laughs> นอหนูฟักไฟ
ฟักไฟ
นอหนูฟักไฟ
ฟัก ฟักไฟ Oh my god.
บอใบไม้ทับถม
ตัวไม้ถม
ปอปลาตากลม
ตัวตากลม
พอพึ่งทำรัง
จุดผมปรำปรำ
ฟอฝาทนทาน
ฟลาชมฟัง
พอพานวางตั้ง
ฟลาฟังว่าง
พอสำเภากลางใบ
ตัวสัมปะ
เอ้ยไม่ใช่ ฟอฟันสะอาดจัง
วัดวัด
ฟอฟันสะอาดจัง
วัดวัดจัง
ฟอ yeah โอเค
จัง
พอสำเภากลางใบ
ตัวฟังไป
มอม้าคึกคัก
มันนั้นคือกัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
อยู่กักคือผู้ใหญ่
รอเรือพายไป
หรือไปไป
ลอลิงไต่เล่า
จะริงจะไปเป้า
วอแหวนวงยาว
มันยังเป็นเมา
สอคอสาราเงียบเหงา
สสลักพร้อมที่เหงา
สอบริสีหนวดยาว
Was sie was?
สอบรุสีหนวดยาว
So so wo sie was no?
โอเคเดี๋ยวโอเคสอเสือดาวคะนอง
So so no จงจงรบลบลบ
สอเสือดาวคะนอง
So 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 no จงลบน้อง
โอเค no problem นิวนะ หัดท่องใหม่ไม่เป็นไรวันหลังเอาใหม่ โอเคหอหีบใส่ผ้า
我是在ป้า
รอจุฬาท่าพยอง
สจะไประยอง
ออ่างเนืองนอง
อารุณอารยอง
ฮอนุฮูกตาโต
อารุณรูปแบบโต
ขนาดไก่ยังจำไม่ได้เลยอ่ะเขาจะท่องได้ไหมเนี่ย ก็โอเคนะเล็กๆใหม่อะค่ะ โอเค เดี๋ยวไก่จะลองสอนเขาเอ่อนับหนึ่งถึงสิบนะ จะไหวไหมหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
โอเค
หนึ่ง
เออ
สี่
เออ
สอง
สาม
สาม
เออ
ห้า
สี่
สี่ห้า
โอเค อ่ะ again
No. <laughs> Oh my god.
again
หนึ่ง
อืม
สี่
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า no สี่สามสองห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า no สองสี่สามห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
no สองสี่สามห้าหนึ่งสองสี่สามห้า
โอเคค่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ไก่ก็กะว่าจะสอนเขาวันละนิดวันละนิดวันละนิดอย่างเงี้ยถ้าให้เขาคล่องอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยไม่ไม่เคยได้สอนเลยค่ะ เพื่อนๆก็นิดหน่อยแค่สวัสดีครับอะไรเงี้ยขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค คลิปนี้ไก่ก็พักความสนุกกับเชฟไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย